โตโยต้า คัมรี่นะครับมาอีกแล้วหนึ่งคันนะครับ สำหรับอาการพวงมาลัยดัง ฟังเสียงนะ อาการโรคประจำตัวสำหรับพวงมาลัยไฟฟ้ารุ่นนี้นะฮะ ดังแรงมาก <laughs> ดังจนน่ากลัวนะครับลักษณะอย่างนี้นะ ก็ด้านในเขาเป็นลูกปืนนะครับ ด้านในพวงมาลัยเขาเป็นลูกปืนลูกปืน มอเตอร์นะครับ โอเค เช้าวันนี้มี โตโยต้า คัมรี่นะครับเดินทางมาจากจังหวัดสารคามนะครับโทรนัดหมายกันตั้งแต่ เมื่อวันก่อนนะครับเมื่อวันก่อนโทรคุยกันนะฮะ จริงๆโทรมาถามอาการตั้งแต่ประมาณสัก สองสาม อาทิตย์ที่แล้วนะครับ บอกว่าจะเดินทางมาที่จังหวัดอุดรนะครับ ฟังเสียงนะครับเมื่อกี้ผมหมุนพวงมาลัยนะ <laughs> ในขนาดล้อลอยนะ เดินทางมาจากสารคามมาถึงช่วงเช้าๆเลยนะฮะประมาณสักแปดโมงกว่านะฮะ ก็ตามการนัดหมายนะครับ อาการ ราวแหลกเสียงดังเวลาเลี้ยวพวงมาลัยนะครับ อาการนี้มาเยอะมาบ่อยนะฮะ <laughs> รายการเดียวนะครับสำหรับ โตโยต้า คัมรี่ รุ่นนี้นะคันนี้นะ มาถึงก็รายการเดียวเลยนะครับ จะใช้เวลาไม่นานนะครับ น่าจะใช้เวลาไม่น่าจะเกิน สองสาม ชั่วโมงนะครับประมาณนี้นะฮะ โอเคครับช่วงเช้าๆวันนี้พบกับการทำงานของช่างนัดกับ โตโยต้า คัมรี่นะฮะ ตัวนี้ยกแพไม่ได้นะครับ คัมรี่รุ่นนี้ยกแพไม่ได้เพราะว่า แท่นเครื่องเขาจะติดอยู่ที่แพนะครับ นี่ แท่นเครื่องเขาติดอยู่ที่แพนะครับ เรายกแพลงมาไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้ายกแพก็หมายถึงว่าเครื่องก็หล่นลงมาด้วยนะครับ ด้านขวาก็ แท่นเครื่องก็ติด ติดแพนะครับติดแพหน้าคือตัวนี้นะ ฉะนั้นเวลาถอดจะต้องถอด ออกมาตรงช่องนี้นะฮะ บูทปีกนกนิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะเพราะว่า เอฟ ซี ต้องการเดินทางกลับไวนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับก็เดี๋ยวถ้าถอด ปีกนกลงมา ทำด้วยจะใช้เวลานานนะครับไม่เป็นไร ช่างใกล้ๆบ้านที่สารคามก็มีนะอ่าเดี๋ยวให้ช่างที่สารคามเขาเปลี่ยนให้นะครับอีกที่หนึ่งถ้าสมมติว่ามันแตก มากกว่านี้นะครับแต่อาการนี้ยังไม่ดังนะครับ ยังไม่ดัง มีอาการลาวๆแต่ถ้าลงพื้นแล้วจะมองไม่เห็นนะครับ โอเค นี่เสียงฟังเสียง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวถอดราวแหลกอย่างเลยนะครับ ราวแหลกถอดออกไปเรียบร้อยนะครับ ถอดออกไปเป็นที่เรียบร้อย ถอดปลั๊กไฟถอดอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตัวนี้สนิมกินนะก็ฉีดสเปรย์ใส่นะ ส่วนในกลางนะครับ เสร็จแล้วก่อนใส่ก็ลมเป่านิดนึงนะครับให้มันแห้ง โอเคครับราวแหลกถอดออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถอดออกมาขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวแยกชิ้นส่วน อาการปกติของเขาก็คือ ลูกปืนด้านในนะครับ ลูกปืนมอเตอร์ด้านในตัวนี้จะเป็นมอเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ติดอยู่ด้านในนะครับ จะไม่เหมือน ทุกรุ่นไม่เหมือนทุกตัวนะ โอ้โหสนิม แกนยังไม่สึกนะครับแต่สนิมกินเยอะ เดี๋ยวต้องขัดขัดแกนเงานะครับ ลักษณะจะแช่น้ำหรือไม่ก็น้ำขังนะครับ สนิมข้างในกินนะครับ แต่อย่างว่าแหละครับตัวนี้ ยางกันฝุ่นขาดหรือว่ายางกันฝุ่นรัดไม่ดีก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ หรืออาจจะเป็นธรรมชาติของรุ่นของเขานะฮะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทยอยชำแหละมาแล้วนะครับ ข้างในจะเป็น มอเตอร์นะฮะ ส่วนฝั่งนี้คือลูกปืนนะครับ ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์สายแพร เซ็นเซอร์ต่างๆ ไม่ต้องยุ่งกับมันนะฮะ ถอดแยกออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกปืนวิ่งอยู่ตรงกลางนะครับ ลูกปืนเขาจะวิ่งเหมือนกับปุกพวงมาลัยสมัยก่อนนะครับ กระปุกพวงมาลัยเหมือนสมัยก่อน ตัวนี้นะดังแห้งนะ
ต้องเป็นเหมือนตัวนี้ดัง
ตัวนี้ความตัวนี้บ่ดังแห้งเลยนะ
บ่ปานใด
เริ่มประกอบแล้วนะครับ ใส่จระบีเข้าไปตัวนี้จะเป็นร่องจระบีนะครับสำหรับลูกปืนวิ่งด้านในนะครับ ใส่จระบีเข้าไปเยอะๆนะ ล้างหมดแล้วนะครับล้างขัดร่องนี่ ล้างแล้วก็ขัดนะครับตัวนี้ก็ขัดแล้วนะ อันนี้เป็นสีกันสนิมเขานะครับ ไอ้ที่เป็นรอยๆขัดหมดแล้วนะครับ นิ่ม เงียบเสียง เสียงเงียบหมดแล้วนะครับ เงียบเสียงหมดแล้วนะครับ ลูกปืนแหลกจะมีสี่ตับนะครับ นี่คือสองตับนะครับ ตัวนี้ตับใหญ่นะ ตับใหญ่ตัวนี้แพงนะครับตัวนี้ ตับใหญ่ตัวนี้แพง ประกอบเกือบเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้โทรศัพท์ค้างนะครับไม่ได้ถ่ายเฮ้ย โทรศัพท์ค้าง ต้องรีสตาร์ทใหม่นะ ที่กำลังจะอธิบายเรื่องลูกปืนนะครับ ลูกปืนมีสองตับนะครับลูกปืนมอเตอร์อันนี้ตับหนึ่ง ตัวนี้ตับหนึ่งนะครับตัวนี้ตับหนึ่งนะ ตัวนี้จะแพงนะครับ ตัวนี้จะแพงมากบอกได้เลยว่าแพงมาก เกือบครึ่งหมื่น ดีไม่ดีหาไม่ได้ด้วยนะลูกปืนตัวนี้นะ ลูกปืนทั้งหมดมีสี่ตับนะครับ หนึ่งสองสามสี่นะ ทั้งหมดสี่ตับนะครับ อย่างเขา ขอทองกัน ยึดติดแล้วครับ ประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับขันน็อตยึดเรียบร้อย เดี๋ยวจะลองความหนัก ความเบา โอเค จะประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์อยู่ด้านในนะครับจะฝืดมอเตอร์ด้านใน เดี๋ยวใส่ตัวยันแกนนะครับ ตัวยันแกนแหลกนะครับตัวตั้งตัวยันนะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบลูกหมากคันชักใส่ได้เลยนะครับ ประกอบเข้าไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวใส่ยางกันฝุ่นก็ยกใส่รถได้เลยนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับคันชักคันชักเรียบร้อยหมดแล้วนะ ยกใส่ ยกขึ้นใส่แล้วนะครับ เดี๋ยวลูกหมากคันชัก เดี๋ยวใส่ตามหลังนะครับ เดี๋ยวประกอบยึดก่อน จริงๆหูยึดมีแค่สองหูนะ หูซ้ายหูขวาแค่นั้นเองนะครับ จุดยึดนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวประกอบยึดแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะเวลาใส่นะ โอเค ยึดเป็นเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเสียบปลั๊กไฟก็จบแล้วนะ ประกอบเข้าไปเรียบร้อยหมดแล้วนะครับสำหรับ ราวแหลกนะ ด้านซ้ายด้านขวาประกอบ ด้านซ้ายด้านขวาประกอบเข้าไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวใส่ยอยแล้วก็ใส่ล้อได้เลยนะ แต่ตอนนี้ยอยอยู่ด้านล่างนะครับ เนี่ย ยอยพวงมาลัย ยอยพวงมาลัยอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวปรับล้อให้ตรงๆก่อนนะครับ ปรับล้อให้เท่าๆกันก่อนคือกึ่งกลางนะครับแล้วก็ใส่ยอยนะ เพราะว่าก้านพวงมาลัยเรา ตั้งตรงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวปรับคันชักด้านล่างให้ล้อ เสมอกันเกลียวเสมอกันทั้งสองข้างนะครับเกลียวตรงคันชักนะ ไอ้เกลียวตรงแกนแหลกนะครับ ปรับเกลียวตรง ลูกหมากแหลกนะครับ ให้เกลียวเสมอเสมอกันทั้งสองข้างนะครับ แล้วค่อย เล็งล้อแล้วก็ใส่ย่อยนะ ไหลเด้เรือยืดครับ ใส่ยอยเรียบร้อยนะ ใส่ยอยเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวลงพื้น เดี๋ยวตั้งศูนย์ตั้งล้อได้เลยครับ เป็นนั้นว่าเสร็จสับเรียบร้อย เงียบหมดแล้วนะครับ พวงมาลัย ฟังดูหมุนพวงมาลัยนะครับ ไม่มีเสียงแล้วนะครับเงียบกริบแล้วนะ โอเค เดี๋ยววิ่งตั้งกั้นพวงมาลัยนะครับ ตั้งศูนย์เรียบร้อย ตั้งศูนย์สูตรโบราณ เมื่อกี้เลี้ยวออกซอยก็ดังแล้วนะครับ แค่ขยับพวงมาลัยก็ดังแล้วนะได้ยินเสียงชัดเจนมาก ปล่อยพวงมาลัย ไม่มีเสียงแล้วนะครับ นิ่มกิ๊บ เดี๋ยวตั้งก้านพวงมาลัยหน่อยหนึ่งนะครับก้านพวงมาลัยเอียงขวานิดหนึ่งนะครับ เมื่อเช้ามาเลี้ยวเข้าซอยตัวนี้ดังนะครับ ฟืดเลยเมื่อเช้าเนี่ยตอนนี้เงียบหมดแล้วนะครับ โอเค เรียบร้อยครับเงียบทั้งช่วงล่างนะครับช่วงล่างปกติเขาก็เขาไม่ดังนะครับ ดังแต่การเออดังแต่พวงมาลัยนะ มาการเดียวคือดังตรงพวงมาลัยเลี้ยวนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ โตโยต้า คัมรี่คันนี้นะฮะเดินทางมาจากจังหวัดสารคาม เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยลองเรียบร้อยนะครับพวงมาลัยนิ่งแล้วนะฮะพวงมาลัยเงียบหมดแล้วนะครับ ไม่มีเสียงฟืดฟาดแล้วนะฮะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเดินทางกลับ จังหวัดสารคามนะครับ ขอบคุณที่ใช้บริการนัดลูกหมากยนต์และนัดยนตกิจจังหวัดอุดรธานีนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่องนัดลูกหมากยนต์ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ